สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่สถานีรถไฟตลาดพลูนะครับ ซึ่งก็อยู่ในเส้นทางสายวงเวียนใหญ่มหาชัยนะครับผม คลิปนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะ จากส่องรถไฟที่ราบ เรามาส่องรถไฟมุมสูงกันบ้างนะ สำหรับขบวนรถ ที่จะเข้าสถานีตลาดพลูนะ ก็เป็นขบวนรถ สายวงเวียนใหญ่มหาชัยนะครับผมนะ ก็กำลังจะเข้ามาเทียบนะ ตอนนี้ขบวนรถนะครับก็กำลังจะเข้ามาเทียบที่สถานีตลาดพลูนะ เครื่องกั้นลงแล้วนะ มาแล้วครับ รถดีเซลรางนะคันนำหมายเลขหนึ่งสองหกศูนย์นะครับผม สำหรับสถานีตลาดพลูเนี่ยก็มีของกินมากมายนะโดยเฉพาะพวกข้าวแกงนะครับผม สำหรับใครมาสถานีนี้ก็สามารถที่จะ นั่งทานกันได้นะ รถออกแล้วนะครับ ผ่านจุดตัดฮะ โอ้โห แม่งโคตรฟินเลยครับโอ้โห เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับผมนะมาดูมุมสูงนะครับ สวยงามไปอีกรูปแบบนะครับผม สังเกตย่านรอบๆสถานีตลาดพลูนะก็จะมีบ้านเรือนเก่าแก่นะครับผม ก็ดูคลาสสิกดีนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ